Meditation หรือ relax relaxing music นะคะหรืออะไรเงี้ยเป็นช่องเดียวกันนะคะเป็นคลื่นของอัลฟานะคะ คลื่นของอัลฟาเป็นคลื่นของสมาธิแล้วก็ฝึกจากตรงนี้นะคะแล้วก็เวลานอนเราสามารถที่จะ ถามคำถามเข้าไปในจังหวะที่เราเริ่มง่วงมากๆเลยนะคะก่อนที่เราจะหลับเนี่ยเราถามคำถามได้นะคะแล้วไปดูกันว่าเราจะได้คำตอบมาหรือเปล่าใครได้คำตอบเอามาแชร์พี่อ้อด้วยนะคะพี่พี่ใช้อย่างเงี้ยประจำเลยค่ะแล้วก็ สิ่งที่เขาบอกหรือบางทีพี่อ้อ พี่อ้อก็ยังไม่รู้ว่ามันมีจริงด้วยแต่พอพี่แบบมาในชีวิตจริงพี่ไปหาสิ่งนั้นนะคะไป search หามันมีจริงๆด้วยนะคะอะไรเงี้ยเออมันเป็นเหตุการณ์จริงเนี่ยที่เขาบอกมานะคะแบบโอ้ยืดยาวเลยเป็นแบบเรื่องราวเลยแล้วก็เฮ้ยเราตื่นขึ้นมาเราก็จำได้บางส่วนแล้วเราก็ไป search หาดูแล้วเออมันมีจริงๆด้วยเนาะอะไรเงี้ยวันนั้นละค่ะอ่านั่นแหละเออพี่อ้อก็เลยทราบแล้วก็ ก็เอามาใช้ในทีนี้พอเราเราเรารู้อย่างนั้นเฮ้ยมันแบบมันมีมันมีหลายเหตุการณ์มากๆนะคะจริงๆแล้วให้พี่อ้อแล้วมันยาวมากเลยถ้าได้คุยกับพี่อ้อตัวตัวเลยคือคุณจะฟังจนแบบเฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยจริงๆนะคะทีนี้ก็ที่พี่แบ่งปันก็คืออย่างนี้แหละค่ะ ว่าเราจะเอาตรงนี้เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เนี่ยนะคะว่า